ยิ้มละ500ลุงลองยิ้มอีกที ยิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีก500ยิ้มละ500
ครับ ก็ อะไรนะ เอาใหม่
เกี่ยวกับเรื่องก็จบซีซั่น2อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ภารกิจของพวกเราที่แบบว่าไปตรงจุดนู้นจุดนี้มาทั้งหมดแบบ7วัน กับ14จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยเหลือคนพเนจร
สวัสดีนะฮะ วันนี้นะครับก็เรามาจบซีซั่นอยู่ที่พัทยา พูดถึงในเรื่องของที่เรา ได้ช่วยคนพเนจรมานะฮะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ตื้นตันมากนะฮะในสิ่งที่พวกเราได้ทำกันนะฮะ7 วันมานี้นะซีซั่น2นี่ถือว่าเหนื่อยนะเหนื่อยสุดๆเลยแต่ว่าในความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขที่สุดเหมือนกัน นะฮะ มันได้เห็นทุกรูปแบบได้เห็นคนที่แบบ โอ้โห ต่ำสุดเลยไม่ได้หมายถึงว่าตัวตนนะแต่หมายถึงความที่เขามีชีวิตในจุดต่ำสุดคือแบบ แย่มากๆนะผมรู้สึก สงสารมากๆแต่ว่าผมก็มีกำลังช่วยได้เท่านั้นนะแล้วก็มันได้แรงบันดาลใจนะได้แรงบันดาลใจมากๆนะครับ พี่ ผมอยากเห็นพี่ยิ้มหวานอ่ะ ผมมาซื้อรอยยิ้มพี่พี่ขายปะ จริงๆแล้วซีซั่น2เนี่ยที่ผมถ่ายทอดออกไปให้ดูนะฮะว่า มันมีคนยิ่งกว่าเราอ่ะนอนบนกองขยะก็มีนะครับข้าวไม่ได้กินเลยก็มีคือหลายๆอย่างมากๆฉะนั้นแล้ว ผมอยากจะให้ สู้ๆนะครับแล้วอยากมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นจงหันกลับไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันนี้นะฮะไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้แล้วก็ มัน พยายามสวดมนต์ใส่บาตรสร้างกุศลหนุนนำตัวเองแล้วก็รู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้ค่อยๆ กินค่อยๆมัธยัสถ์อย่าไป สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอะไรที่ไม่สมควรจะใช้ก็อย่าเพิ่งใช้นะฮะแล้วก็ จำไว้เลยนะครับว่าเราจะรวยได้ก็ต่อเมื่อ เรามีเงินเก็บเท่านั้นถ้าเราไม่มีเงินเก็บผมรับประกันคุณหาได้เดือนละ1 ล้านขายของได้เดือนละ100,000มีรถหรู10 คันมีบ้านเป็น100 หลังคุณไม่ใช่คนรวย คุณไม่ใช่คนรวยเลยนะครับ ไม่ใช่คนรวยเลยคนรวยคือคนที่มีเงินเก็บเท่านั้นเพราะเมื่อเกิดวิกฤตขึ้น ผมเชื่อว่า เงินที่เราเก็บเนี่ยแหละฮะมันจะช่วยเราได้นะฮะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ หนูอยากเห็นรอยยิ้มคุณตาคุณตายิ้มโอ้ยยิ้มหวานอ้าวหนูให้500นี่หนูให้500นี่ คุณครับ ผมเอาของมาให้ครับลุง
ว้าแม่ นี่
อ่ะเอาเสื้อมาให้
อะไรแม่
เอาเสื้อมาให้เอาเสื้อมาให้
อะไร
เอาเสื้อมาให้เอาเสื้อมาให้เอานี่
อ๋อ อะไร
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ชอบในการกระทำของพวกผมในการให้ทานกับผู้พเนจรผู้ไม่มีอันจะกินนะครับ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ หนู เดี๋ยวหนูนะขึ้นนั่งรถพี่ไอเอ็มมึงพ่วงลุง เดี๋ยวเข้าไปสถานีรถไฟแป๊บหนึ่งไปส่งลุงเขาดีเอาของขึ้นรถลุง เดี๋ยวให้ลุงถือนี่ไว้มึงเอานี่มานี่ก่อนมึงพ่วง
เลยครับ
ซีซั่นนี้ความประทับใจ มันก็มาจากซีซั่นที่แล้วมันก็ประทับใจตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วซีซั่นนี้มันก็ปกติ แต่ซีซั่นนี้ผมอิ่มมาก <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนที่ซื้อขนมมาฝากนะจ๊ะ น้ำหนักขึ้นด้วยกางเกงใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ความประทับใจของซีซั่นนี้ ดีอ่ะผมรู้สึกยังไงดีอ่ะ บอกไม่ถูกแต่ผมขอบคุณมากๆที่ติดตามมากๆเลยทุกคนที่ให้การต้อนรับทุกๆจังหวัด ผมดีใจมากๆต้อนรับกันดีมากๆขอบคุณมากๆแล้วซีซั่น3ถ้ามีอีกจะเจอกันแน่นอนครับ
ก็ดีใจครับที่แต่ละจังหวัดมีคนมาแบบต้อนรับมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราเจอมันก็ทำให้เราแบบคิดอะว่าเวลาใช้เงินต้องแบบคิดก่อน คือเงินจำนวนสำหรับเราไม่มากแต่สำหรับเขามันมากทำให้เราแบบว่ารู้จักคำว่าพอมากขึ้นครับ
สำหรับผมนะครับความประทับใจเนี่ย ผมไม่อยากจะนึกถึงแต่ผมนึกถึงอยู่อย่างหนึ่งคือ ความภาคภูมิใจที่ผมได้เจอพวกเขาเพราะผู้คนเหล่านี้นะทุกคนเลยที่ผมเจอมา คนเฒ่าคนแก่คนพเนจรเขาสอนให้เรารู้ว่าเงินกี่บาทที่เขาใช้แล้วอยู่ได้กี่วันแล้วก็รอยยิ้มความสุขที่เขามอบให้ อีกอย่างพรที่เขามอบให้พวกเราเนี่ยพวกผมภูมิใจมาก น้อยคนที่เขาจะให้แบบสิ่งดีๆกับพวกผมอย่างนี้ พรผมถือว่าพรเหล่านั้นคือพรประเสริฐสุดสำหรับพวกผม นอกจากพ่อแม่ที่ให้พวกผมแล้วพระที่ให้พวกผมแล้วครูบาอาจารย์แล้วก็ยังมีพวกเขาที่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสอนที่เขาบอกมาคือสิ่งที่ดีสำหรับพวกผมตลอดมาครับขอบคุณครับ
3
ต้องพูดใส่ไหม
2 ครับ
ก็
พอละ
เดี๋ยวพานมึงไปต่อยกูข้างล่าง อ่ะสำหรับผมก็ประทับใจนะครับและตื้นตันใจที่ เรารู้สึกว่าเราได้มอบรอยยิ้มให้กับ คนกลุ่มเล็กๆที่อาจจะไม่มีใครมองเห็นได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง ผมมีแค่นี้ ทุกอย่างมันอยู่ในใจหมดแล้วพาน
จริงๆจะบอกว่าซีซั่น2ที่รับโปรเจกต์มาว่ามันจะเกิดขึ้น กับ 7 วันแล้วก็ 14 จังหวัด จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ผมบอกกับเขาว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างที่ผมบอกครับว่าผู้ชายคนนี้ เขาโคตรดื้อ
ใคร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 
องค์ดำนี่แหละ
เออ
ด้วยความดื้อของเขาอะครับเขาบอกว่ามันทำได้ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้ามันจะต้องให้มันเกิดขึ้น เราก็พยายามที่จะวางให้มันทำให้มันสำเร็จให้ได้ แล้ววันนี้เนี่ย มันก็ สำเร็จแล้วจริงๆครับ เราทำ7วันนี้14จังหวัด เราสร้างรอยยิ้มให้กับ คนพเนจร มากมายผมว่าแล้วมันไม่ใช่แค่ รอยยิ้มให้กับคนพเนจร แต่เราสร้างรอยยิ้มสร้างกำลังใจให้กับ คนที่เขาติดตามเราให้วันนี้เขาแบบมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ผมมองว่า ซีซั่น2ครั้งนี้ก็ success แล้ว
อันนี้คือเราพูด
ไม่
จริงๆแล้ว เรื่องของความประทับใจ มันมีทุกซีซั่น ตั้งแต่ซีซั่น1ยันซีซั่น2นะก็คือ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนจุดประกายผมเป็นคนริเริ่มนะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอะไรก็แล้วแต่คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบทำบุญอ่ะผมชอบให้ทานอยู่แล้วนะ ในส่วนตรงที่ผมออกมาช่วยเหลือเนี่ยเพราะผมมองว่าพวกเขามีแต่ปัญหาแล้วก็คือ บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบพูดคุยหรืออะไรกับใครได้และไม่สามารถที่จะแบบ ได้รับอะไรจากใครเลย ซึ่ง ผมมองแล้วว่าผมอยากให้คนเหล่านี้ ได้รับ ความประทับใจ มันเกิดขึ้นทุกเวลานะฮะแล้วก็ทุกช่วงวินาทีเลยด้วยซ้ำทำไมจึงประทับใจได้ขนาดนั้น มันเป็นความฝันของเรามากกว่า คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำออกมาเนี่ย มันทำด้วยใจอ่ะ พูดจริงนะก็คือทำด้วยหัวใจจริงๆ ไม่ได้แบบต้องการที่จะให้ใครมา ชื่นชมหรือให้เราเนี่ยดูแบบเป็นฮีโร่หรือดูดี แต่เราเป็นคนที่ เคยต่ำสุดเคยแย่ที่สุดเคยแบบ โคตรทรมานเลย แล้ววันหนึ่งอ่ะเราก็เคยพูดไว้ที่ผ่านมาว่า เราอยากจะ ช่วยคนที่เขาแบบ แย่เหมือนเราหรือแย่กว่าเรานะผมก็เลยตัดสินใจออกมาทำ เพราะอยากให้เขาพวกเนี้ย ได้รับ ได้ คือไอ้คำว่าได้รับเนี่ยไม่ใช่ความสุขเลยนะ อยากให้เขาเนี่ยมีกินมากกว่าอยากให้เขาเนี่ยเวลาเจ็บป่วยไม่สบายก็มีเงินใช้มีเงิน เอาไปกินเอาไปใช้เอาไปหาหมอซื้อหยูกซื้อยาอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้ว ผมต้องการเพียงเท่านั้นนะฮะ มากกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะทำไปได้อีกนานแค่ไหนและเมื่อไหร่นะแต่ว่าเราเคยพูดไปแล้วว่าเราจะ ทำจนกว่าเราจะหมดลมหายใจเราจะทำจนกว่าเราจะ ไม่มีแรงที่จะทำอ่ะหรือเราแบบ ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะฮะคิดไว้แล้ว คิดไว้อย่างนั้นจริงๆคิดไว้ว่าอยาก จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลย อยู่เพื่อตัวเองมันอยู่เพียงแค่ลมหายใจ ถ้าเราอยู่เพื่อคนทั่วไปเราจะอยู่ชั่วฟ้าดินผมเชื่ออย่างนั้นนะ หนูเอามาให้ครับคุณตาสวัสดีครับไปแล้วพี่สวัสดีครับมีความสุขมากๆคุณตา สาธุสาธุครับสาธุครับคุณตาสาธุ จ้าสาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับคุณตา วันหนึ่งที่เราไม่ตกต่ำที่สุดเราไม่มีวันได้รู้หรอก เราจะไม่ได้รู้เลยว่า บทเวลาที่มันไม่เหลืออะไรเลย มันเป็นยังไงบางทีเนี่ย เงิน 1,500 2,000 ที่ผมให้เขาไปเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ไม่เหลืออะไรเลยแต่การที่ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยไม่เหลือเงินไม่เหลือบ้าน ไม่เหลือรถไม่เหลือโทรศัพท์ไม่เหลืออะไรเลย แต่อย่างน้อยเนี่ยมันยังเหลือความรู้สึกนะ ไอ้เงิน 1,500 เนี่ยมันไม่ได้กินไปตลอดชีวิตแต่ เขา ได้รับความรู้สึกดีๆจากเราผมว่ามันมากกว่าเงิน 1,500 2,000 4,000 5,000 ที่เราให้เขาไปนะ แล้วผมก็อยากจะบอกกับทุกคนด้วยว่า อยากให้ อย่ามองข้าม คนอย่าเหยียบย่ำคน นะไม่ว่าใครจะฟ้าจะสูงแผ่นดินจะต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ เราคนไทยด้วยกันรักกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มากก็น้อย ไม่อยากให้เขา คิดว่า กูเกิดมารอวันตายกูไม่เหลือใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ดูถูกกันนะครับ ยังไงก็ ฝากความประทับใจนี้ไว้กับซีซั่น2แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวซีซั่น3ต่อไปผมจะทำอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันที่จังหวัดไหน นะครับ
ไม่ใช่แค่เราทุกคนก็สร้างรอยยิ้มได้แค่มีใจแบ่งปันกันทีละน้อยละนิดก็เหลือเกิน อนุโมทนาส่วนบุญณที่นี้ให้โชคดีมีชัยแก่คนศรัทธาและที่ช่วยเหลือมา ช่วยเหลือมา ช่วยเหลือมา ขอบคุณจริงๆสิ่งที่เราภูมิใจ คือคุณยังยิ้มได้ แม้จะท้อทุกข์ทนสักเพียงไหน เราจะช่วยคุณด้วยใจ ด้วยกำลังใจที่มากมี จากนักบุญกระทรวงการยิ้ม สิ่งที่เราภูมิใจ คือคุณยังยิ้มได้ แม้จะท้อทุกข์ทนสักเพียงไหน เราจะช่วยคุณด้วยใจ ด้วยกำลังใจที่มากมี จากนักบุญกระทรวงการยิ้ม เราจะช่วยคุณด้วยใจ ด้วยกำลังใจที่มากมี จากนักบุญกระทรวงการยิ้ม